สงสัยผีเป็ดนี่แป๊บนึง
แกนะแกนะแกนะอ่ะโอเคโอเคอุ้ย
อุ้ย เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร เธอช่างสวยที่สุดเลย
อะไร
ยืนทำอะไรจ้า
อ่ะ
โอ้โห
ขอเบอร์ได้ไหม
โอ้โห
ยืนทำอะไรจ้า
เออ
โอ้โห
เหงาไหม
มึงเข้าไปด้วยไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย อุ้ยพี่เพื่อนเขามาเพื่อนเขามาดึงนะ
เหงาไหม
อ๋อ
วิดวิววิดวิว ไปไหนจ้าหืมไปไหน
เย้ เขาได้ยินเปล่าวะ
ไปไหนจ้า เดินมานี่มา
เดี๋ยวมาหาเพื่อนพี่ดีกว่ามาน้อง
มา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 
อืม น้องสาวเห็นเหรอ
เรามาคุยกันหน่อยไหม หืม สนใจอยากคุยด้วยหน่อยไหมครับ
พี่ชายข้าสวัสดีครับ
เออว่าไงมีอะไร
พี่ชายข้าแบบว่า ท่านข้าเห็นท่านชื่อท่านมันเปิดได้กาชาท่านเปิดได้คริปโตไนท์บ้างไหมข้าจะขอซื้อต่อ
ได้มาอยู่กับรายการมาดิ
ท่านลูกเท่าไหร่ท่านขายเม็ดละเท่าไหร่หรอ
มึงมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่คือไปเจอพี่อย่างเดียวผมเหรอหรือว่าอะไร
เงินแก๊งก็พอมีอยู่ไหมแล้วท่านจะขายเม็ดละเท่าไหร่ล่ะ
อาการออกเหรอ มามามา
เออมึงมีเงินเท่าไหร่มึงพกมาเท่านั้นแล้วกูมีพอขายมึงอะ ชื่ออะไรจ๊ะ หืม ได้ยินไหมเนี่ย
เรียกหนูเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยคุยกับใครล่ะครับเราอะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
อะไรนะครับ ชื่อน้ำมนต์ครับ
น้ำมนต์นี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมครับวันนี้
ไม่มีของละน้อง
ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ
สาดแล้วร้องไหมครับ
อยากลองไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห
น้ำมนต์นี่น้ำมนต์จากไหนครับพิธีนี่มาจากเจ็ดป่าช้าป่ะครับ
มาจากหนูนี่แหละ
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณ มีน้ำมนต์เนี่ยแล้ว มีข้าวสารเสกเป็นของตัวเองครับตอนนี้
ยังครับ
อยากให้ผมเอาข้าวสารไปลองแบบ ลองแลกกับน้ำมนต์ไหมครับแลกกับศาสตร์ไหม
อืม
อันไหนมันจะดีกว่ากันคุณว่า
ไม่ดิ
โอ้โห เอาจริงเหรอครับเนี่ย รุ่นนี้ไม่เคยพูดเล่นเลยนะเรา
ก็พูดจริงอะครับ
ไม่ใช่ว่ามาพูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าครับ
ไม่นะครับ แล้วพี่ชายชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ
พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อคงครับผม
คงเหรอครับ
ใช่ครับธนงทวยคงควรคอยครับผม อันนั้นชื่อเต็ม
อ๋อโอเคค่ะ
รุ่นนี้เขาเอาจริงนะ คือมันจะมีสักกี่คนที่แบบเดินมาแล้วเจอเป็นพรหมลิขิต
ยืนทำอะไรคนเดียวครับตรงนี้ แก๊งเหรอครับ
ใช่ครับ
มีแก๊งด้วยเหรอ แย่จัง
ใช่ครับ
อิจฉาคนมีแก๊งจังไม่เหมือนเรายืนเป็นประชาชนโง่ๆอยู่มาหลายวันละ
ใช่เหรอแล้วทำไมไม่ไป อยู่แก๊งล่ะ
เฮ้ยกูอยากตีไม้ห้าว่ะเพื่อนแจ็ค ขอตั้งได้ดิแจ็ค เอ้าทำอะไรกัน
อิจฉาคนในแก๊งคุณจังที่อยู่ใกล้คุณอะ
แก๊งหญิงล้วนครับ
อันนี้กำลังจะเจอคิวปิดนะส่วนแต่ทำได้แค่เจอคิวปัดไอ้เหี้ย เจอคิวปัด
เอ้าอะไร
อ๋ออะไรนะครับ
ฮัลโหลครับ เพื่อนผมอ่ะชื่อเจนนะครับ
ฮะ
ชอบคุณ
ชื่อนี่ปฏิพักษ์เผือกแก้ววันเนี้ย
โอ้โหอยาก
ทำไมหันหลังคุยกันนะครับ
นะ หันหลังคุยกัน
หรือว่าผมมาอยู่ในสายตาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
พี่ชายข้าเข้ามาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยชีวิตกูชีวิตพี่กูจะเจอแต่ความรักไอ้เหี้ยดูดิมีแต่คนเดินมาทักเลย
พี่ชายข้าสวัสดีครับ ท่านเลขอะไรพี่ชายข้า
แป๊บนึงนะครับผู้หญิงเดี๋ยวจอร์จขอตัวไปขายของก่อนนะครับ
โอ้ย
โอเคครับ
เฮียจอดจอด
<laughs>
พี่ชายข้า
เออมีเท่าไหร่น้องเอาอะไรน้องเอาอะไรน้องเอาอะไร
ไหนเนี่ย คลิปตัวไหน10 เมตรจ้ะท่านขายเม็ดละเท่าไหร่เนี่ย
มึงเอาอ่ะไว้มึง130,000ก็ได้อะ
โอ้ย ราชามันเพิ่งมาพี่เอ้ย120,000ได้ไหมพี่ชายข้า
กาชาเพิ่งมากูขายไป150,000นะ ไม่มีใครขายนะคลิปตัวไหนไม่มีใครขายนะ มีแค่กูเนี่ยตอนนี้ที่ขายมึงไม่เอาก็ไม่เป็นไรน้องนี่กูลดให้มึงแล้ว
ข้าเอาล้านสามได้ไหมข้าไหว้ล่ะพี่ชายข้า
ก็ใช่ไงก็ 1,300,000ไง
เออมึงงงอะไรมึงเอาซื้อ10 เม็ดเหรอ10 เม็ดก็1,300,000มาถูกเลย
เลขอะไรพี่ชาย
น้อง
เลข361น้อง361เลขอะไร
ไอ้เหี้ย
เอาเขาไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเด็กจอร์จไปไหนแล้วอ่ะ
หนึ่งพี่ชาย ที่ท่านสนใจน้อง อย่าเพิ่งสนใจเด็กจ๋อ เด็กวินก่อน
อ๋อจอร์จไม่ปลื้มนะแบบเนี้ย
เขาไปแล้วเหรอพี่
เออไปไหนเลขอะไรน้องเลขอะไรเลขอะไร
เข้าไหมพี่ชายข้า เลข532พี่ชายลองสวัสดีครับ
thank you น้อง
ครับทำอะไรทำอะไรเอาไปตีเราวะไอ้น้อง
thank you thank you
ข้าไว้ดันเทสองให้คนในแก๊งอ่ะ
เฮ้ย
เยี่ย
เขาหายไปแล้วพี่ อยู่ข้างบนป่ะพี่
แม่น้ำมนต์เจ็ดป่าช้า
เฮ้ยโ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 ย
ไปไหนจ๊ะ
โยโยโยพี่มองพี่เหลือบตาไปทางซ้ายดิ ซ้ายอ่ะ ซ้ายอ่ะ
โอ้โห
ซ้ายอ่ะ
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร เธอช่างสวยนี่ไง
เอ้ยเขามองพี่อยู่นะ
หมายถึงผมเลยเพื่อน
ไม่ใช่มึงไปก่อนดิ เอาไปดิ
อ๋อบางเฟรมเหรอ
คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน
แต่เขามองพี่นะ
อู้ รู้ไปว่าถ้าฝืนไปคงเท่านั้น
เฮ้ย เขาค่อยขยับเขาค่อยขยับมาหาพี่นะ เอ้ยเอาแล้ว
ขยับมาหน่อยได้ไหม
เอาแล้ว
ขยับมาใกล้กันนะขยับความสัมพันธ์นะมารักกับฉันนะอู้อู้
เฮ้ยไอ้รามมึงเคยฟังเพลงนี้ปะ
<laughs> อู้อูไหนเนี่ยเวอร์ชันไหนอู้อูเนี่ย
ขยับหน่อยได้ไหมให้ใจเราเต้นตรงกัน
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ถ้าสมมุติว่าผมมีโอกาส ได้พาคุณไป ทานมื้อค่ำ ผมขอสัญญาว่าผมจะ พาคุณไปร้านที่แพงที่สุดใน มหานครโฮปทาวน์
คุณดูแลดีหรือเปล่า
ใจกลางกรุง อะไรนะครับ
คุณดูแลดีหรือเปล่า
คนแบบจอร์จไม่เคยได้ไม่เคยเสียใจอยู่แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยมัน อะไรวะ
จอตัวหอมอะ
เย่ โคตรไอเนี่ย โคตรรอลำอ่ะเย่รอ
งั้น ถ้าไปกันงั้นเอาพี่ปัดไปเลยไหม
โห
โอ้โหตัวนี้ไปแต่รออีกเหรอลำอีก
เอางี้เดี๋ยวเอาไปด้วยแต่ว่า นั่งโต๊ะด้านหน้าร้านได้ไหม
โอ้
รออะได้ไหมนั่งรอกัน ได้ไหม
โห
ก็เหมือนที่วันนั้นเจ๊รอมึงอะ
โอ้
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
โอ้
คืออะไร
โอ้โห
รอใครเพื่อน
รอมึงอะ
รอทำไมอ่ะเอ้า
โอ้โห
ก็มึงช้าไอ้เหี้ย
รอทำไมเพื่อน
ก็มึงช้ามึงมัวแต่รำมาเพื่อน
ฮะ ได้ลามเพื่อนโหโดนปั่นอีกแล้ว
จะไปไหนเหรอครับ
โหเจ๊เพื่อนโดนปั่น
ไม่มีที่ไปครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพาไป
เอ้ยน้ำมนต์
โอ้โหแจ็ค
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำมนต์
ว่าไงป๊า
ไปทำอะไรที่ดีเจมาลูก
อุ้ย
ไม่เข้าใจ
ไม่รักก็อย่ามาหลอกฉันเลยจะทิ้งกันไปเอ้า
เจ็บปวดแค่ไหนทำไม
อะไรเนี่ย
รถใครอ่ะ
ยังทน
เฮ้ย
คิดถึง
ทีบีเหรอวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยรถอะไรอ่ะ
เฮ้ยรถใครอ่ะ
ไปลองขับดูเอ้ยอาเธอร์บูให้พี่ดูดิว่าได้เท่าไหร่
ขอนั่งด้วยดิ
ไอพวกรถอย่างเงี้ยแม่งเบรกบูทโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยทำไมรถอะไรวะเฮียรถไร่นี่
ซื้อต่อ 10M ได้ปะ
แป๊บนึงเฮียแซดป่ะ
อยากได้ว่ะซื้อต่อหน่อยดิ
เขาไม่สนใจ
วันไหน โอ้ฮะ ไม่ก็มีนี่เองวะ
ตาเลขอะไร
เย่195เดี๋ยว คุณผู้หญิงเดี๋ยวคุยกับเพื่อนผม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนผมสด
โอเคครับ
ก็ถามเจอสักครั้ง หลอกให้หลง
ยังไง
อ่ะไม่รักก็อย่ามาหลอกฉันเลย ตั้งแต่แรกคบ กับฉันกันได้ลง วันที่ผ่านมา ครับผม อ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเธอมีใจนะแต่สุดท้ายก็เข้าใจว่าเธอแค่อัธยาศัยดีอ่ะ
โอ้โหแม่ง พูดแล้วเจ็บใจอะพี่ เย้ย
ไอ้น้ำมันพาป้าไปเรเบลหน่อยลูก
แกกลับมาหลอกเราอีกกี่ครั้งเราก็ยังอยู่ที่เดิมให้แกหลอกอ่ะสู้ๆนะเว้ยกับการหลอกเราครั้งเนี้ย
เดี๋ยวมาครับ
อะไรดีกว่า
โอ๊ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเปลี่ยนไปไหนก็เลยเพื่อนใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไปไหน ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยอยู่แผงเขาทำไม
อย่าพี่
โอ้เพื่อนไม่เอาเพื่อน
พี่แจ๊คคำเมื่อกี้รถอะไรอะพี่รถ
ร้านค้าน้องหมดแล้วมาไม่ได้หมด
ขับปกติ300เบรกรถผมได้500
เลี้ยวโคตรดีนะ
เร็วดีเร็วดีไม่อั้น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 
ตัวราคาปกติอัน
ขับปกติ300แล้วก็เบรกบูทได้500กว่า
เชี่ย
เธอไม่ได้รักเราหรอก เราต่างหากที่หลอกตัวเองว่าเธอน่ะรักเราอ่ะ
เย็นหรอ ดูเหี้ยอะไรเนี่ยเขาเป็นเหี้ยวะไอ้เหี้ยเด็กชาย
วงมาปุย
ไม่รักก็อย่ามาหลอกฉันเล ย
อ๋อ
นี่ <laughs> มีความลับมีความลับไอ้เหี้ย มีความลับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขยะ
ไม่มาไม่มาคุยตรงเนี้ยวะ
ไม่คุยตรงเนี้ยเป็นไรมึงเป็นไร
พี่ฆ่าพ่อหนูทำไม
ก็คือแรกๆก็หวานซึ้งอะครับ พอลึกซึ้งก็หมดใจอะ
ไม่นะครับ
วัวบางปุยอ่ะ
คือ มาที่หลังอะแต่ก็อยากหวังที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเอาจริงอะ
คุณน่ะ ฟ้าคุณน่ะ ฟ้าคุณมาเบรกเลยตอนนี้หักหน้าเกิน
ไม่เป็นไรพี่แจ็คพี่ ต่อให้
ใช่ไหม
ใครจะไม่รับรักพี่แต่ผู้หญิงอีก7,983,659 จุดเซลเซียส3,000,065 73 83 เซนรอพี่อยู่พี่ชาย
ความสุขของผมคือการมีคุณอะแต่ความสุขของคุณคือการที่ไม่มีผมอยู่ในหัวใจอะ ไอเด็กเหี้ยมันนี่เด็กสัตว์ เหี้ย
เฮ้ยเจมพี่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 แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
ไอเด็กเหี้ยทำไร
พี่เจมพี่เจมพี่
ทำไร
พี่มันก็แค่เด็ก
ทำไรทำไร
พี่ชาย
ทำไร
ทำอะไรมาขนาดนั้นเลย
ไอเด็กเหี้ย
นี่ตัวก็เตี้ยไอ้เหี้ย
แม่งไม่โตสักที
เหี้ย
ลูกเขาหรือเปล่าพี่
ลูกคุณเหรอครับ
ไม่ครับไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้ใครครับ
เมื่อกี้อันไหนหรอ
ที่เขาทำมาเป็น
น้ำมนต์ลูก
ว่าไงวะ
ป้าขอตังค์เติมน้ำมันหน่อย น้ำมันรถจะหมดค่าซ่อมด้วยรถหนูจะพัง
ป้าเลขเลย
เลข1195
รู้สึกเหมือนอกหักทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน
เฮียแต่โซนนี้แม่งใช้คุ้มจริงนะตรงเนี้ย กูเห็นเดินวนประมาณ10 รอบแล้วใช้คุ้มจัดเลย <laughs> ใช้คุ้มจัดแล้วตรงเนี้ย
รออะไรรออะไรไอ้ที่รามทำอะไรเขาอย่าง
การเวลาไม่ได้รักษาทุกสิ่งเว้ย แต่การยอมรับความจริงจะรักษาทุกอย่างน้อง
วัวบางปุยอะ
ไม่มันใช้คุ้มจริงนะพวกเรานี่เราใช้คุ้มจริงนะเวลาไอเนี่ย เฮ้ยเขาเดินตามพี่อะ
กลับมาทำไมครับ
มนแฟนหนูไปไหนลูก
ไม่รักก็อย่ามาหลอกฉันเลย
ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าจะกลับมาเพื่อบอกลากันนะ
ไม่มีแฟนครับ